สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่เล่าก่อนนอนในค่ำคืนที่เงียบสงัดเช่นนี้ ค่ำคืนที่เสียงส่วนใหญ่ของโลกได้หลับไหล แต่ยังมีเสียงกระซิบของเรื่องราวบางอย่างที่รอคอยการปลุกให้ตื่นขึ้นมา ในยามวิกาลที่แสงจันทร์ส่องเพียงรำไร และสายลมพัดไหวไกวใบไม้เบาๆ ชวนให้บรรยากาศวังเวงจับใจ ผมพิธีกรชาย จะขออาสาพาคุณผู้ฟังทุกท่านดำดิ่งไปสู่เรื่องราวแห่งความลี้ลับ ตำนานที่เล่าขาน และประสบการณ์ที่อาจทำให้คุณขนหัวลุก ค่ำคืนนี้ เราจะมาพูดถึงสถานที่ที่ทั้งให้ชีวิตและพรากสติ ป่าครับ ป่าไม่ใช่แค่สถานที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่า แต่มันคือดินแดนที่ซ่อนเร้นความลับอันดำมืด เขตแดนของบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น และเรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้ คือปรากฏการณ์ที่คนเฒ่าคนแก่ต่างพากันหวาดกลัว และเคารพยำเกรง ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า หลงป่า หรือป่าบังตา ลองจินตนาการดูสิครับ คุณยืนอยู่ท่ามกลางดงไม้ที่หนาทึบ แสงแดดส่องลงมาแทบไม่ถึงพื้น ทุกทิศทางดูคล้ายกันไปหมด แต่คุณมั่นใจ คุณคือผู้ชำนาญ คุณรู้จักป่านี้ดังบ้านหลังที่สอง แต่แล้ว คุณก็หาทางออกไม่เจอ นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ความมั่นใจของเขาถูกป่ากลืนกิน และเขาได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ที่ว่ากันว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้กลับออกมาเล่า เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ชานป่ารอยต่อ ป่าผืนนี้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งยวด มันคือแหล่งอาหาร คือซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้าน พวกเขาเข้าไปหาเห็ด หาหน่อไม้ ล่าสัตว์เล็กๆ น้อยๆ มาประทังชีวิตกันเป็นปกติ ตัวเอกของเรื่องเราในค่ำคืนนี้ ขอสมมุติชื่อว่าลุงทิม ลุงทิมไม่ใช่มือใหม่ครับ แกเป็นพรานพื้นบ้าน หาของป่ามาตั้งแต่จำความได้ แกอ่านรอยเท้าสัตว์เป็น แกมองดูดาวรู้ทิศ แกดมกลิ่นดิน ก็รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ สำหรับลุงทิม ป่าผืนนี้ก็เหมือนสวนหลังบ้านที่แกเดินเข้าออกจนพรุน เช้าวันนั้น ก็เหมือนเช้าวันอื่นๆ ลุงทิมสะพายย่ามคู่ใจ เหน็บมีดพร้าไว้ที่เอว แกบอกลาภรรยาและลูกๆว่า จะเข้าไปหาเห็ดโคน ที่ช่วงนี้กำลังเริ่มออกดอก คาดว่าสายๆบ่ายๆก็คงกลับมาพร้อมของเต็มย่าม ลุงทิมก้าวเท้าเข้าสู่แนวป่า อากาศในตอนเช้ามันช่างสดชื่น เสียงนกเสียงการ้องเจียวแจ้ว แสงแดดอ่อนๆส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นลำ มันไม่มีสัญญาณเตือนใด ๆ เลย แกเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ลึกกว่าปกติเล็กน้อย เพราะจุดที่แกหมายตาไว้เป็นดงเห็ดที่น้อยคนนักจะรู้จัก และแกก็เจอมันจริง ๆ ครับ เห็ดโคนดอกอวบอ้วน ผุดขึ้นมาจากจอมปลวกเต็มไปหมด ลุงทิมยิ้มกริ่ม แกค่อยๆบรรจงเก็บมันใส่ย่ามอย่างมีความสุข เวลาล่วงเลยไป ลุงทิมเก็บเห็ดจนเกือบเต็มย่าม ตะวันเริ่มคล้อยบ่าย แกมองดูท้องฟ้าแล้วคิดว่า ได้เวลากลับบ้าน แกหันหลัง มุ่งหน้าไปยังทิศที่แกมั่นใจว่าคือทางออก เก้า เก้า และเก้า ลุงทิมเดินไปตามทางที่คุ้นเคย ผ่านต้นไทรใหญ่ ผ่านลำธารเล็กๆ ที่แกต้องกระโดดข้าม แต่มันมีบางอย่างผิดปกติ ปกติแล้วจากดงเห็ดตรงนั้น เดินไม่เกินชั่วโมงก็น่าจะเริ่มเห็นชายป่า เห็นทุ่งนาของหมู่บ้านแล้ว แต่นี่แกเดินมานานเท่าไหร่แล้วไม่รู้ รอบตัวยังมีแต่ต้นไม้ที่สูงชะลูดและหนาทึบ เอ๊ะหรือเราจะเดินเพลินไปหน่อย ลุงทิมคิดในใจ แต่ก็ไม่ได้ตระหนกอะไร แกหยุดพัก ดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ แล้วเดินต่อ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ลุงทิมเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่นหลัง ไม่ใช่ความเย็นจากอากาศ แต่เป็นความเย็นที่เกิดจากความกลัว แกมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้า ต้นไทรใหญ่ต้นเดิม ต้นไทรที่มีรากอากาศห้อยลงมาระเกะระกะ ต้นเดียวกับที่แกเพิ่งจะเดินผ่านมาเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ไม่เป็นไปได้ แกสบถกับตัวเองเบาๆ เราเดินตรงมาตลอด ทำไมถึงกลับมาที่เดิม ลุงทิมตั้งสติใหม่ แกเป็นพราน แกต้องไม่กลัว แกลองเปลี่ยนทิศ ใช้ความรู้สึก ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มี แกพยายามเดินมุ่งหน้าไปอีกทาง เดินไปสักพักใหญ่ ลมเริ่มนิ่ง เสียงนกเสียงกาที่เคยร้องเจี๊ยวแจ้ว ตอนนี้มันเงียบกริบ มันเงียบจนลุงทิมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ตึก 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 และภาพที่ปรากฏตรงหน้า ก็ทำให้ขาของแกแทบทรุด มันคือต้นไทรใหญ่ ต้นเดิม นี่ไม่ใช่การหลงทางธรรมดาเสียแล้ว ลุงทิมรู้ได้ในทันที แกไม่ได้กำลังเดินอยู่ในป่าที่แกรู้จักอีกต่อไป แกกำลังถูกบังตา บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปครับ จากป่าที่เคยสดชื่น ตอนนี้มันกลับดูอึดอัด วังเวง และน่าพรึงกลัว ต้นไม้ทุกต้น เถาวัลย์ทุกเส้น มันดูเหมือนกำลังบิดเบี้ยว จ้องมองมาที่แก ลุงทิมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่ในห้องโถงขนาดใหญ่ที่ไร้ทางออก ที่มีกำแพงเป็นต้นไม้นับล้าน แกพยายามตะโกน มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย แต่เสียงของแกมันถูกป่ากลืนหายไป ไม่มีแม้แต่เสียงสะท้อนกลับมา แกพยายามใช้มีดพร้าฟันเถาวัลย์ทำเครื่องหมายไว้ที่ต้นไม้ แกเดินหน้าต่อไป และในที่สุด แกก็วนกลับมาเจอรอยฟันที่แกเพิ่งจะทำไว้ แต่มันกลับอยู่ด้านหลัง ทั้งๆที่แกเดินตรงมาตลอด ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ความมืดกำลังคลืบคลานเข้ามา ป่าในยามค่ำคืน มันน่ากลัวกว่าตอนกลางวันหลายร้อยเท่า ลุงทิมรู้ดีว่าคืนนี้ แกไม่ได้กลับบ้านแน่ แกกำลังติดอยู่ในกับดักที่มองไม่เห็น กับดักของเจ้าป่าเจ้าเขา หรือวิญญาณที่กำลังเล่นตลกกับแก คืนแรก ผ่านไปอย่างยากลำบาก ลุงทิมแทบไม่ได้นอน แกก่อกองไฟเล็กๆ เพื่อป้องกันสัตว์ร้าย แต่ความกลัวที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากสัตว์สี่ขา มันมาจากเสียง เสียงคนเดินเหยียบใบไม้แห้ง ทั้งๆที่รอบตัวไม่มีใคร เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ และความรู้สึก ความรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนจ้องมองแกอยู่ในความมืดตลอดทั้งคืน
แสงของวันใหม่มาถึง แต่สำหรับลุงทิมมันไม่ได้นำพาความหวังใดๆมาเลย แกเหนื่อย หิว และสับสน เห็ดโคนที่หามาได้ ตอนนี้มันไร้ความหมาย แกเริ่มต้นเดินอีกครั้ง วันที่สอง มันคือการตอกย้ำความสิ้นหวัง ป่าบังตาหรือผีบังตาที่คนโบราณว่าไว้ มันไม่ใช่แค่การทำให้เรามองไม่เห็นทาง แต่มันคือการพับแผ่นดิน มันคือการบิดเบือนความเป็นจริง บิดเบือนระยะทาง บิดเบือนทิศทาง คุณอาจจะกำลังเดินอยู่ห่างจากทางออกแค่สิบเก้า แต่คุณจะไม่มีวันเดินไปถึง คุณจะเดินและเดินและเดินแล้ววนกลับมาที่จุดเดิม ราวกับติดอยู่ในลานกว้างที่มองไม่เห็นขอบเขต ลุงทิมพยายามทุกวิถีทาง แกพยายามเดินตามตะวัน แต่ป่ามันทึบซะจนมองไม่เห็นทิศที่แน่ชัด แกพยายามเดินตามเสียงน้ำ แต่เสียงนั้นกลับพาแกวนไปวนมา แกเริ่มสิ้นหวัง แกเริ่มคุยกับตัวเอง ฉันทำอะไรผิด ลูกช้างทำอะไรล่วงเกิน ได้โปรดเปิดทางให้ลูกช้างด้วยเถิด แกยกมือไหว้ท่วมหัว ขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา หากลูกช้างได้ลบหลู่ดูหมิ่น ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจ จะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ขอท่านจงโปรดอโหสิกรรม เปิดป่าเปิดทางให้ลูกช้างได้กลับไปหาลูกหาเมียด้วยเถิด แต่คำขอก็ไร้ผล ป่ายังคงเงียบและยังคงกักขังแกไว้ ลุงทิมเดินวนเวียนอยู่ที่เดิม แกจำต้นไทรต้นนั้นได้แม่น จำลำธารเล็กๆนั่นได้ จำกอไผ่ที่มีรอยไฟไหม้ตรงนั้นได้ แกวนเวียนอยู่บริเวณนั้น ตลอดวันที่สอง ความหิวเริ่มกัดกินกระเพาะ ความกระหายน้ำเริ่มทำให้คอแห้งผาก เรี่ยวแรงเริ่มหมดไป แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตาย คือการไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้องอยู่ที่นี่อีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนแบบนี้ และในวันที่สองนั่นเอง แกเริ่มได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่มันคือเสียงเรียกชื่อ ทิม ไอ้ทิม อยู่ไหน มันคือเสียงของเมียแก ลุงทิมสะดุ้งสุดตัว จ๋า พี่อยู่นี่ อยู่นี่ แกตะโกนสุดเสียง ลุกขึ้นวิ่ง วิ่งตามเสียงนั้นไป พี่อยู่นี่ ทางนี้ เสียงเมียแกดูเหมือนจะใกล้เข้ามา ทิม ทางนี้ แกวิ่งฝ่าดงหนาม ล้มลุกคลุกคลาน ใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้ว แกวิ่งจนสุดแรง จนไปสะดุดรากไม้ล้มหน้าขมำ แกเงยหน้าขึ้นมา หอบหายใจ และสิ่งที่แกเห็นก็ทำให้แกน้ำตาไหลออกมา เบื้องหน้าของแกคือต้นไทรใหญ่ ต้นเดิม เสียงเรียกหายไปแล้ว มีแต่เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ ราวกับกำลังหัวเราะเยาะแกอยู่ นั่นคือฟางเส้นสุดท้าย ลุงทิมรู้แล้วว่า พวกเขากำลังหยอกล้อแก เล่นตลกกับความหวังของแก แกทรุดตัวลงนั่ง พิงต้นไทรต้นนั้น ต้นที่กลายเป็นคุกส่วนตัวของแก แกไม่เดินอีกแล้ว ไม่มีแรงจะเดิน และไม่มีใจจะเดิน วันที่สามลุงทิมนอนนิ่งๆ ร่างกายอ่อนเพลียอย่างหนัก สติเริ่มเลือนราง แกไม่ได้คิดถึงการหาทางออกอีกต่อไป แกคิดถึงบ้าน คิดถึงหน้าลูก คิดถึงหน้าเมีย แกคงไม่ได้กลับไปอีกแล้ว แกกำลังจะตายอยู่ที่นี่ ตายในป่าที่แกคิดว่าแกรู้จักมันดีที่สุด ภาพสุดท้ายที่ลุงทิมจำได้คือความมืดที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามา ไม่ใช่ความมืดของกลางคืน แต่เป็นความมืดจากข้างใน แกเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน และแกก็ สลบไป ทางฝั่งหมู่บ้านแน่นอนครับว่าเกิดความโกลาหล ลุงทิมหายไป หนึ่งวัน สองวัน ชาวบ้านหลายสิบคนนำโดยผู้ใหญ่บ้านออกตามหากะละวัน พวกเขาตะโกนเรียกชื่อแก ยิงปืนขึ้นฟ้า พวกเขาเดินค้นหาทุกตารางนิ้ว โดยเฉพาะในจุดที่คาดว่าลุงทิมจะไป พวกเขาเดินผ่านต้นไทรใหญ่ต้นนั้น เดินข้ามลำธารเล็กๆนั่น ไม่ต่ำกว่าสิบเที่ยว แต่พวกเขาไม่พบอะไรเลย ไม่พบร่องรอย ไม่พบย่าม ไม่พบตัวลุงทิม ราวกับว่า ลุงทิม ไม่เคยเหยียบย่างเข้ามาในป่าผืนนี้เลย
ลุงทิมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แกกระพริบตาช้าๆ สิ่งแรกที่แกรู้สึกคือความเย็นชื้นของน้ำค้าง และกลิ่น กลิ่นควันไฟจางๆที่ลอยมาตามลม กลิ่นที่คุ้นเคย แกค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้น ร่างกายปวดร้าวไปหมด แกมองไปรอบตัว และแกก็ต้องเบิกตากว้าง นี่มัน นี่มันไม่ใช่ป่าทึบ แกรู้ แกจำได้ แกกำลังนอนอยู่บนพงหญ้าคาที่ชายป่า เบื้องหน้าของแกห่างออกไปไม่ไกลคือทุ่งนาของหมู่บ้าน และไกลออกไปอีกนิด แกมองเห็นหลังคาบ้านของตัวเอง ลุงทิมสับสน งุนงง นี่มันเรื่องอะไรกัน แกหันกลับไปมอง ทางเข้าป่า จุดที่แกเพิ่งเดินออกมา หรือถูกนำมาวางไว้ มันอยู่ห่างจากจุดที่แกนอนอยู่ไม่ถึง ยี่สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร ลุงทิมยืนนิ่ง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เป็นไปได้อย่างไร แกเดินวนเวียนอยู่ในนั้นสามวันเต็ม แกวิ่ง แกตะโกน แกสิ้นหวัง แกมั่นใจว่าแกลึกเข้าไปในป่าเป็นสิบสิบกิโล แต่ตลอดสามวันที่ผ่านมา แกกลับอยู่ห่างจากทางออกแค่ยี่สิบเมตร แกอยู่ตรงนี้มาตลอดงั้นเหรอ แล้วทำไม ทำไมแกมองไม่เห็นทางออก ทำไมแกถึงได้ยินแต่เสียงป่า ไม่ได้ยินเสียงชาวบ้านที่มาตามหา แล้วทำไม ชาวบ้านที่มาตามหาถึงมองไม่เห็นแก ทั้งๆที่แกก็นอนสลบอยู่ตรงนี้ ลุงทิมพยายามลากสังขารที่อ่อนแรงกลับบ้าน ภาพที่เมียและลูกเห็นแกคือชายที่ผอมโซ หนวดเครารุงรัง ตาโหลลึก และเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน
พวกเขาโผเข้ากอดกันร้องไห้ ดีใจที่แกยังมีชีวิตอยู่ ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็พากันมามุงดู เมื่อลุงทิมเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เล่าเรื่องการเดินวนอยู่ที่ต้นไทร เล่าเรื่องเสียงเรียกของเมีย ชาวบ้านทุกคน โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ ต่างก็พยักหน้าเข้าใจ พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ็งโดนดีเข้าแล้ว เอ็งโดนไอ้เจ้าป่า ท่านบังตาเอาไว้ ผู้ใหญ่บ้านที่นำทีมค้นหา ยืนยันด้วยตัวเอง ฉันกับพวกเดินผ่านจุดที่แกนอนสลบอยู่ ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ไอ้ทิม ฉันสาบานได้ ตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่พงหญ้าคาโล่งๆ พวกฉันตะโกนเรียกแกจนคอแทบแตก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ มันเหมือนแกไม่ได้อยู่ที่นั่น เรื่องนี้มันจึงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า ตลอดสามวันนั้น ลุงทิมไปอยู่ที่ไหนกันแน่ เขาอยู่ตรงนั้นแต่ถูกซ่อนไว้จากโลกภายนอก หรือเขาถูกดึงไปยังมิติอื่นที่ซ้อนทับอยู่กับป่าผืนนั้น บางคนบอกว่าการที่ลุงทิมสลบไปคือการยอมแพ้โดยสิ้นเชิง เมื่อสติดับลง วิญญาณหรือว่าเจ้าป่า ก็อาจจะแค่ต้องการสั่งสอนหรือหยอกล้อ เมื่อเห็นว่าแกหมดสภาพก็เลยปล่อยแกออกมา โดยการนำร่างของแกมาวางไว้ที่ชายป่า ห่างจากทางออกแค่ ยี่สิบ เมตร เพื่อตอกย้ำให้แกรู้ว่า ต่อให้เก่งกาจขนาดไหน ก็อย่าได้คิดท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็นในป่าใหญ่ นับตั้งแต่วันนั้นมา ลุงทิมก็ไม่กล้าเข้าไปหาของป่าคนเดียวอีกเลย และทุกครั้งที่จำเป็นต้องเข้าป่า สิ่งแรกที่แกทำคือการจุดธูปบอกกล่าว ขอขมา และแสดงความเคารพต่อเจ้าของสถานที่ เพราะแกได้เรียนรู้แล้วว่า ในป่าลึกมันมีความลี้ลับ มีอาถรรพ์ที่รอคอยการก้าวล่วงของมนุษย์ผู้โอหัง และไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีได้กลับออกมา นี่คือเรื่องเล่าจาก LaoKornNorn ในค่ำคืนนี้ครับ เรื่องของป่าบังตา อาถรรพ์ที่เปลี่ยนสวนหลังบ้านให้กลายเป็นคุกที่ไร้กำแพง มันคือความน่ากลัวที่ไม่ได้มาจากสัตว์ร้าย แต่มาจากบรรยากาศ มาจากความรู้สึก และการเล่นตลกของพลังที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรา คุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ลี้ลับในป่า หรือเคยได้ยินเรื่องเล่าทำนองนี้บ้างหรือไม่ หรือมีเรื่องเล่าแนวไหน ตำนานอาถรรพ์ใดที่อยากให้เรานำมาเล่าอีกในค่ำคืนต่อๆไป ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน LaoKornNorn อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับคืนนี้ แสงจันทร์เพลือนคล้อยลง อากาศเริ่มเย็นลง ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี และหวังว่าในความฝัน คุณจะไม่หลงทาง ราตรีสวัสดิ์ครับ